อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้วันที่ 18 มีนาคมเป็นอีกหนึ่งเช้าในทุกเช้านะคะ กาแฟนางบีนะคะ 250 บาท โกโก้ 290 นะคะ ตอบโจทย์ใครบ้างนะคะ เปลี่ยนมื้อเช้าของคุณนะคะ จากกาแฟเดิมๆนะคะ เป็นกาแฟสุขภาพนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์เรื่องอะไรนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเรื่องระบบขับถ่าย เรื่องหุ่นนะคะ เรื่องหุ่น เรื่อง สัดส่วนในร่างกายนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นกาแฟอื่นๆได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ไม่ทำให้เราอ้วนเพิ่มมากขึ้นนะคะ เรียกว่าเปลี่ยนมื้อเช้าให้เป็นมื้อที่ดีนะคะ เพื่อสุขภาพของคุณนั่นเองนะคะ และใครที่กินกาแฟไม่ได้ก็มีโกโก้นะคะ โกโก้ชงได้ทั้งร้อนและเย็นนะคะ ก็มา ชงให้ทุกคนดูนะคะ กินเองนะคะ ใครที่สนใจนะคะ พิมพ์คำว่าสั่งซื้อนะคะ หรือพิมพ์คำว่าสนใจนะคะ กาแฟนางบี 250 บาทนะคะ โกโก้ 290 บาทนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ